ตีพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าทำงานดึกๆเขาจะออเดอร์ดึกๆ
แล้วเรามีแนะนำให้คุณสามีได้ลองใช้ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนอยู่แล้วเราผอมก็อยากให้เขาผอมก็แนะนำให้เขาใช้สูตร For Men น่ะค่ะสำหรับผู้ชาย
อือหือ
อืม
เขาก็วิดวิวผอมได้ใจ
เออ
แล้วนอกจากสามีแล้วเนี่ยก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็คือท้องเนี่ยเขาก็คือค่อนข้างตัวใหญ่อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะแล้วเขาก็ยิ่งมีปัญหาหนักขึ้นก็คือตรงที่ว่าท้องแล้วหลังคลอดเนี่ยคือแบบว่ามันจะแบบอ้วนแบบเผละเลยอะค่ะแล้วก็เลยแบบแนะนำให้เขาใช้อะนะคะแล้วเขาก็ผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆก็
เออ
ก่อนคลอดกับหลังคลอดเขาน้ำหนักแตกต่างกันไหมคะ
เพราะว่าตอนที่เขาสาวๆอะนะน้ำหนักเขาก็จะประมาณอยู่ที่52 53แล้วเขาตอนตั้งครรภ์นี่มันก็ปาไปสัก80กว่าแน่ะ
อืม
คือเขาเป็นคนที่รักลูกมากอะไรที่เคยบอกว่าดีเขาก็จะ
เยอะ
ก็บำรุงกินเข้าไปก่อนนะครับ
กินๆใช่แล้วเขาจะชอบกินนมเนยอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกออกมาเลยชื่อเนยเลยแต่ว่าหลังคลอดไปแล้วอะเด็กเอาไปหน่อยเดียวอะเอาไปนิดเดียวสรุปแล้วเขาก็ยังอยู่ที่ประมาณ80 หน่อยๆ
เหมือนพี่ฟอนเดียเลยอัน
อื
เฮ้ย
นี้
ม
แล้วพี่สาวเนี่ยที่บอกว่า80เนี่ยพอใช้โปรแกรมนี้แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ก็พอๆกับปุ้ยเลยค่ะเหลืออยู่ที่ประมาณ50หรือ49เนี่ยค่ะ
โอ้โหหุ่นดีนะหุ่นดีทั้งครอบครัวเลย
ก็ผอม
มีใครมาถามเคล็ดลับหรือเปล่าคะแบบเฮ้ยเธอไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้มีแอบไหม
มีไม่แอบด้วยถามตรงๆเลย
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ก็คือปุ้ยเป็นคนที่เก็บขนมใช่ไหมคะแล้วเขาก็เริ่มแปลกใจเฮ้ยทำไมรู้สึกว่ากินน้อยลงผอมลงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อือหือ
แล้วผู้หญิงนะถ้าเห็นใครผอมปุ๊บมันจะแบบว่าถ้าเราไม่ผอมมันจะจี๊ดๆอยู่ในใจไง
อ๋อจะเริ่มแบบว่าตาเริ่มแบบว่าเหมือนเป็นไข้นะร้อน
อืมแพรวๆเออร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าสวยเราก็อยากให้คนอื่นเขาสวยด้วยนะคะก็เลยแนะนำไปก็มีเพื่อนอยู่2คนคนแรกเลยเนี่ยก็คือตอนแรกก็บอกฉันไม่เชื่อหรอกว่าของเธอจะดีจริงอะไรประมาณ
นี่
ๆอืม
เนี้ยเขาก็ไปแรปเมื่อก่อนดีเขาไปแรปตัวตีเจอตบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บตัวไปหมด
แพงด้วยแหละเออเป็นหมื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำตัวนี้ไปก็คือเขาใช้ประมาณ2-3วันเนี่ยน้ำหนักลดไปถึง2กิโลเลยนะ
ค่ะ
อืม
เอวเขาก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยแค่ประมาณ2อาทิตย์น้ำหนักก็ลดไปแบบ8กิโลเลยอะค่ะ
อา อะฮะ อา
โอ้โห
ครับเยอะนะ
ใช
เยอะเหมือน่กัน
อย่างนั้นให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยสรุปอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับแบบว่าโปรแกรมนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะทั้ง Weight Watcher โปรแกรมแล้วก็ Fat Burning Trio เนี่ยนะคะคนที่ชอบทานแป้งน้ำตาล หรือว่าคนที่อยากได้ความฟิตเนี่ยหามาแล้วทุกวิธีไม่ได้ผลวิธีนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าได้ผลแล้วก็ฮิตมากที่ต่างประเทศนะคะรวมถึงคุณไม่ต้องบินไปถึงอเมริกา
ครับ
คุณไม่ต้องไป Atkins Center คุณไม่ต้องอ่านหนังสือ
อืม
นะคะวิธีการง่ายๆ เพียงแค่ทานออกแบบรูปร่างได้ง่าย ๆนะคะ เทียบเท่ากับการเข้าคอร์สในสถาบันเสริมความงามเลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วสูตรนี้เข้มข้นที่สุดเพื่อหุ่นสวยของคุณนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆ คุณปุ้ยลดได้ถึง 12 กิโลกรัมใน 1 เดือน
อือหือ
คุณล่ะอยากจะลองลดดูหรือเปล่าก็โทรมาได้นะคะ แล้วก็จากที่เราได้ออกอากาศไปเนี่ยนะคะ มีคนที่ได้ใช้ไป 2 วันเท่านั้นเองโทรมาบอกว่าน้ำหนักเขาลดลงไปถึง 2 กิโล
โอ้โ
อื
โอ้โฮ
สัดส่วนลง
ม
ห
ด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็ใช้ต่อไป 1 สัปดาห์น้ำหนักลดเพิ่มนะคะ ลดเป็น 3-4 กิโลเลยนะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ยโทรมาใช้ไป
อืม
2 สัปดาห์เท่านั้นเองน้ำหนักลดลงไปถึง 4 กิโลสัดส่วนก็ไปนะคะแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปทั้งโปรแกรมเนี่ยถึง
ครับ
1 เดือนน้ำหนักลดไปมากกว่า 6 กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้จะทำให้คุณอิ่มเร็วขึ้น ทานแล้วรู้สึกอิ่มคุณหยุดเลย
อา ครับ
ไม่มีผลอะไรแน่นอน
ค่ะ
ผลอย่างเดียวก็คือคุณจะสวยขึ้นหุ่นดีขึ้น
โอ
นี
เท่านั้นเอ่ง
้ยนะครับ
เรียกว่าสวยเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะผอมโดยไม่ต้องออกกำลังผอมโดยไม่ต้องเสียเวลาและที่สำคัญอร่อยด้วยผอมด้วยโอ้ยอันนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เลิศสุดเลยนะคะยังไงขอทั้งสองท่านสิคะโชว์ตัวก่อนเดี๋ยวเอาพี่ฟอนต์ก่อนนะคะ
ที่สำคัญ ครับ อ๋อครับผมอ่ะเชิญครับเชิญครับ
นี่ให้เห็นเห็นกันไปเลยนะคะ
กลัวเหยียบกระโปรงค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยครับ
โอ้โห ใครจะรู้อ่ะ
ครับ
เร็วๆนี้นะคะแอบหมุนนิดนึงนะคะ
แอบหมุนนิดนึงนะคะโอ้โห
นี่ นี่ครับ
ให้ดู
34 24 35
ก้นยังอยู่นะคะก้นยังอยู่ก้นไม่ได้ไปนะคะไปแต่เอวนะคะ
โอ้โห
อา
สังเกตหน้าอกหรือว่าสะโพกส่วน
สุดยอด
ยังอยู่นะคะ
ที่ผู้หญิงของเราต้องการเนี่ยก็ยัง
ค่ะ
ก้นยังอยู่
อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
firm ด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะพี่ปุ้ยอย่ายอมแพ้ค่ะ
ค่ะ อ๋ออ่ะเดี๋ยวลุกนิดนึงลุกนิดนึง
นี่ ลุกนิดนึงนะคะโชว์ตัวนิดนึงเลยนะคะโอ้
โอ้โห
อืมอ่าแนวข้าง
โห
แนวข้าง
นี่ค่ะ
อืม
ครับผม
เท้าเอวหน่อยค่ะเท้าเอว
นี่จริงๆคือถ้าใส่เสื้อนี้นะคะมันจะ
นี่
อืม
ต้องมีถ้าหญิงใส่จะต้องเป็นป้องๆอ่ะ
อ่าใช่ไหม
เขาต้มมัดน่ะอ๋อ
<laughs> แล้วทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะ
จะบอกว่าตอนแรกที่คือตอนคุณปุ้ยมาเนี่ยเขาไม่ได้อ้วนแบบอ้วนเพลไขมัน แต่ว่าเขาอ้วนแบบกล้ามเนื้อแล้วมันแน่นอ่ะ
ค่ะ อุดมไปด้วย
อ้วนแบบอ้วน
อืม
คุณภาพ
ตันๆมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่อ้วนตันๆนะคะมันก็จะลดยากมากๆแต่คุณปุ้ยเนี่ยสังเกตว่าเป็นผลงานที่เราค่อนข้างภูมิใจ
อ๋อ
นี
อะนะคะ
ค่รับ
แล้วก็ตอนนี้
เบิร์ต
ครับ
ก็ใช้อย่างต่อเนื่อง
ใช
ต่อไป่ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะหนังสือที่เธอให้มานี่เก็บไปเลยเพราะต่อไปฉันจะลดความอ้วนด้วยความอร่อย
อืม
ครับแล้วคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากได้สิทธิพิเศษดีๆนะครับวันนี้คุณปุ้ยก็มีมาฝากด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาเปิดตัวสูตรใหม่ที่นี่เป็นครั้งแรกอะนะคะใช้ง่ายและได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วยเป็นโปรแกรมที่เลิศมากๆเลยเพราะว่าเราเนี่ยสามารถทานอาหารอร่อยได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยตอนนี้เนี่ยเรามาฉลองครบรอบ1ปีนะคะ
ค่ะ
พิเศษสุดๆเลยจากแต่เดิม 4,000 แน่ะตอนนี้เหลือแค่พันนิดๆเองอะค่ะนะคะสนใจก็รีบโทรเข้ามาเลยที่เบอร์
อืม
028622000 ขอเมานิดนึงเมื่อก่อนนี้สามีมาเซอร์ไพรส์เราไปอเมริกาใช่ไหมคะก็ไปซื้อมาแล้วบอกอุ๊ยปุ้ยเนี่ยผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณถูกมากๆเลยปรากฏว่าเราก็บอกเขาว่าเนี่ยปุ้ยซื้อได้ถูกมามากกว่าเขาจบข่าวไปเลยอืม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่ะ 100 สายแรกเท่านั้นนะคะ
ครับผม
028622000 นะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่สวยๆในการถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะคะกับ SB Design Square ค่ะคาฟูรัชดานะคะศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์นับหมื่นดีไซน์เลยละค่ะ ต้องรีบหน่อยแล้วล่ะเบิร์ตหนังสือของเบิร์ตฉันจะไม่ใช้อีกต่อไปแล้ว
ครับผม ผมพยายามประวิงเวลาอยู่นะให้คุณโทรไม่ทันคุณผู้ชมเพราะมีแค่ร้อยสาย
อุ๊ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงแค่นี้นะคะลาไปก่อนดีกว่า
ทำไม
<laughs> เอาเหรอ
เอาขอบคุณแขกรับเชิญของเราดีกว่าครับขอบคุณนะ
อา
โอเค
ครับพี่ฟรอนต์นะครับคุณปุ้ยแล้วก็คุณสุชาดานะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างนั้นเจอกับรายการ Health and Beauty at Home ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
รีบ